ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดคำพูดหลวงปู่เสือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพ่อโจเป็นคู่พ่อลูกคู่บุญบารมีกันครับ
ก็ต้องเชื่อมั่นตัวเอง ว่าเขานำพาให้หนูไปสู่ความรุ่งเรืองและเจริญได้และดังได้ ถ้าหนูลืมตัว ทำอะไร เหมือนกับว่าตื่นไปตามกระแสว่าตัวเองดังแล้วดีแล้ว ถ้าเผื่อพลาดไปแล้วกลับมายากลำบากแล้วมันก็จะมีคนใหม่มาแทนหนู อยากให้หนูอยู่นานๆแล้วดังนานๆแล้วก็เรียกกระแสสังคมอย่างนี้นะ และจะอยู่พยุงลูกทีมได้ และจะอยู่พยุงลูกทีมได้
ล่าสุดครับทุกคนหลายคนก็กลับมาแชร์อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปที่หลวงปู่เสือเนี่ยได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ามาอยู่ใหม่ๆนะครับหลวงปู่เสือครับทุกคนเผยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจเนี่ยมีบุญบารมีร่วมกันครับทุกคนก็เลยทำให้ได้มาเจอกันครับพ่อโจเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าปั้นศิลปินมาเยอะแยะมากมายครับก็จะมีทั้งเปรี้ยงบ้างครับทุกคนและไม่เปรี้ยงบ้างแต่พอมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนดังเป็นพลุแตกนะครับหลวงปู่เสือพูดเอาไว้ครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าเกิดว่าน้องครับทุกคนดังแล้วลืมตัวหรือว่าดังแล้วนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับ ความดังเนี่ยอาจจะหมดไปได้แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเดินตามรอยหลวงปู่ชัดเจนมากๆน้องวางตัวยังไงตั้งแต่วันแรกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังวางตัวแบบนั้นนะครับหลวงปู่เสือครับทุกคนก็ได้พูดเอาไว้ครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคือคนที่จะนำพาวงและก็ลูกวงเนี่ย ไปได้ไกลแล้วก็ไปรอดนั่นเองครับทุกคนโอ้โหถ้าทุกคนได้ไปฟังเนาะย้อนฟังทุกคำพูดของหลวงปู่เสือเนี่ยคือพูดเหมือนตาเห็นจริงๆนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวมากๆที่ท่านได้มีการบอกแล้วก็สอนน้องเอาไว้ครับในเนื้อหาใจความเนี่ยท่านก็บอกว่าเวลาได้มาก็อย่าลืมให้ไปสำหรับคนที่อยู่ในวงนั่นเองครับและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินตามรอยหลวงปู่เสือตลอดถ้าทุกคนเข้าไปฟังนะแล้วก็ได้ดูสิ่งที่น้องทำครับทุกคนน้องก็จะมีการแจกครับทุกคนมาลัยน้ำใจเนาะให้กับเหล่าบรรดาอาจารย์นักดนตรีพี่ๆแดนเซอร์นะครับแล้วก็ให้กับทุกๆคนในวงครับทุกคนมาโดยตลอดครับนี่คือสิ่งที่น้องทำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆน้องก็ไม่เคยลืมนะครับผู้มีพระคุณที่ให้โอกาสน้องครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆครับทุกคนที่น้องเนี่ยได้มีการแบบว่าประพฤติปฏิบัติแล้วน้องเคยสอนน้องมาแม้กระทั่งครับทุกคนคนในวงเองนะครับ พ่อแม่แม่เนี่ยก็ได้รับกระเช้าได้รับมาลัยจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันไปอย่างทั่วหน้าครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็อุ้มอิมคิดว่าเป็นสิ่งที่น้องเองเนี่ยเป็นจิตวิญญาณของน้องด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่น้องอยากจะทำด้วยพร้อมกับสิ่งที่หลวงปู่เสือได้เคยพูดเอาไว้เมื่อปีที่แล้วด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าหลวงปู่เนี่ยท่านเคยทักเอาไว้นะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วทำให้วงเนี่ยมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่น้อง จะ ดังนานนั่นก็คือความกตัญญูกับผู้มีพระคุณอย่างเช่นบอสโจยมนินทร์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลวงปู่เสือเนี่ยทักเอาไว้หลายเรื่องแล้วแม่นมากๆใช่ไหมครับทุกคนทุกคนก็คงมีโอกาสได้ฟังไปแล้วแล้วก็วันนี้หลายคนก็มีโอกาสแชร์มาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ฟังกันเกี่ยวกับหลายๆประเด็นนะครับอุ้มอิ้มก็มองว่าท่านก็มีอะไรที่แบบนะท่านก็ทักแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยและทุกวันนี้ครับทุกคนเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปแสดงครับวัดหลวงปู่เสือแบบนี้ครับทุกคนหลวงปู่ก็จะเดินมาให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็เอาเงินเนี่ยให้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็ให้น้องไปแจก พี่ๆสมาชิกในวงถ้าทุกคนยังจำได้นะหลวงปู่เนี่ยก็เคยแบบเอาเงินมาให้น้องแบบ อย่างนี้เลยครับทุกคนเหมือนโยนให้อย่างเงี้ยครับทุกคนนะท่านเป็นพระแล้วอิงก็รับไว้แล้วน้องก็เอาไปแจกพี่ๆสมาชิกในวงนั่นเองครับนะน้องก็เดินตามรอยหลวงปู่ชัดเจนแล้วก็เวลาที่ไม่ว่าจะมีการทำกิจกรรมอะไรหรือว่าการทำพิธีมงคลอะไรนะครับทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับเชิญหลวงปู่เสือครับทุกคนไป เขาเรียกว่าอะไรไปให้พรนะครับซึ่งอิมก็มีโอกาสเจอแล้วแล้วก็ได้ของดีกลับมาแล้วนี่นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่านะครับทำนายทายทักเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นมากๆนั่นเองครับซึ่งท่านไม่ได้หมอไม่ใช่แบบดูดวงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าท่านเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าท่านเจอใครแล้วท่านเนี่ยอยากจะทักท่านก็ทักอะไรเงี้ยเนาะเห็นหลายคนพูดแบบนี้นะครับทุกคนก็ ตอนนี้หลายคนก็มีการแบบเปิดคลิปนะครับย้อนคำทำนายของหลวงปู่เสือนั่นเองแล้วทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ยังอยู่แบบนี้ครับทุกคนไม่ได้ไปไหนเนาะน้องก็ต้องบอกว่าวางตัวดีประพฤติปฏิบัติตัวดีนะครับก็ยังทำตัวติดดินบ้านๆปกติของน้องครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือสังคมนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับเชื่อว่าท่านก็คงมองเห็นอะไรหลายๆอย่างกับน้องอย่างที่บอกว่าท่านบอกว่าไปอยู่ที่อื่นอาจจะไม่เปรี้ยงขนาดนี้เพราะว่าอยู่กับพ่อโจยมนินทร์บอสโจคือเป็นคนที่มี power นะหลวงปู่เสือก็พูดแบบนี้เป็นคนที่มี power เป็นคนที่ มีบุญร่วมกันนั่นแหละครับทุกคนถ้าคิดดีๆเนาะก็ทุกคนอาจจะมีมาคอมเมนต์แหละในช่องอิมว่านะทุกคนก็คงจะนึกถึงแบบ ชาติที่แล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะเคยเป็นพ่อลูกกันมาก่อนใช่ไหมครับทุกคนชาตินี้ก็เลยกลับมาเป็นพ่อลูกคู่บุญบารมีกันนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่คือสิ่งที่ท่านทักเอาไว้ก็ทักเอาไว้แบบทักดีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ท่านเนี่ยก็มีการเตือนนู่นนี่นั่นแหละนะครับทุกคนในช่วงชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หลายคนก็นะส่งมาให้อิมข่าวกระแสดูนะครับหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับก็ เป็นกำลังใจครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็โอ้โหทำงานเต็มที่นะครับอยู่ในวงการนี้น้องก็ทำเต็มที่จริงๆทุกๆผลงานครับทุกคนที่ออกมาสู่สายตาประชาชนเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ ทำเต็มที่จริงๆนะครับนะแล้วก็ใส่ใจกับผู้มีพระคุณอยู่เสมออย่างที่บอกว่าเวลาที่น้องได้รับมาลัยมาลัยน้ำใจต่างๆน้องก็จะมีการโพสต์นะครับถึงผู้มีพระคุณอยู่เสมอนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ลืมนะว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆครับทุกคนน้องก็จะ ไปอย่างอาจารย์ตั้มนครินทร์อย่างเงี้ยน้องก็จะไปหาอยู่เสมอแล้วก็มีการแบบว่าเอากระเช้าไปไหว้อาจารย์อยู่เสมอครับทุกคนบางทีอาจจะแบบว่าไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยเราก็ รู้บางทีจากอาจารย์ตั้มนี่แหละมีการแบบว่า แคปข้อความที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโทรหานะครับแล้วก็มีการแบบแท็กมาถึงอุ๋งอิ๋งนะครับอาจารย์ตั้มก็เผยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักครับแล้วก็ไม่เคยลืมอาจารย์นะเวลามีวันเกิดหรือว่ามีเทศกาลต่างๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็จะไปไหว้อาจารย์ตั้มนครินทร์อยู่เสมอรวมถึงพ่อโจนะพ่อนนท์แม่บีอย่างเงี้ยครับทุกคนน้องก็กตัญญูอยู่เสมอนะครับเทศกาลต่างๆก็มีการนำกระเช้าเนี่ยไปไหว้ทุกคนเลยนะครับน่ารักมากๆก็เดินตามรอยหลวงปู่เสือชัดเจนครับลูกสาวนะทุกคนถ้าทุกคนได้ไปติดตามก็น้องเดินตามรอยจริงๆนะอุ้มอิมคิดว่าแบบนั้นท่านเตือนว่ายังไงนะครับ ทุกคนในครอบครัวน้องก็คงมีคนเตือนแหละนะครับทุกคนว่า ต้องวางตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะนะแล้วก็ด้วยความที่น้องเป็นคนแบบนี้ด้วยเป็นเด็กบ้านๆซื่อๆใสๆครับไม่มีพิษภัยกับใคร มันก็เลยเป็นธรรมชาติแล้วน้องก็เป็นคนที่ธรรมชาตินะครับทุกคนไม่ได้มีอะไรปรุงแต่งนะครับก็เลยเป็นความน่ารักของ FC แฟนคลับนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาคำพูดของหลวงปู่เสือเนาะเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการเข้ามาในอยู่ในวงใหม่ๆมาฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคำพูดที่โอ้โหหลายครั้งแล้วนะที่พวกเราเนี่ยก็มีการแบบขนลุกนะครับที่แบบว่าเวลาหลวงปู่เสือพูดถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายคนก็กลับมาแชร์ปีแล้วปีเล่าครับทุกคนคำพูดของอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะตรงหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะก็นะครับส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนครับ